โอเคคุณหานะครับมาเล่นกัน ชึบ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  เนี่ย อีกแล้วตัวนี้อีกแล้ว นะมาขึ้นไป ไหนขึ้นไปครับ ม้าเทียมเว้ย ม้าเทียมเดี๋ยวเราเล่นมามาเราเล่นต้องม้ามังกรนะครับ ไหนขึ้นไปครับไหนขึ้นไป ขึ้นไปครับ เม็ดไปก่อน โอ้ ไปครับ เขาน่าจะดันโอ้ดันเว้ย จ่อหน้าขุนก่อนเลยนี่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  อืม ทิ่มไปเลยแล้วกันท่านผู้ชมรอยเบี้ย ทิ่มไล่โคนนะครับ ทิ่มใส่โคนนั่นเอง กินเว้ย กินครับ ยึดพื้นที่เลยส่งคนไปยึดพื้นที่ เฮ้ดันมาเว้ย ดันขึ้นไปตรงๆเกิดอะไรขึ้นเนี่ย กิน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 อ่ะถอยก่อนถอยก่อน หลอกล่อไปงั้นแหละ ดันขึ้นไปครับ เม็ดไป โอ้จะทิ่มมาเราเว้ย ไงดี ดันขึ้นไปแล้วกันนะครับ ลอยเขาทิ่มมามาอ่าโอเคตามแผน ไปกระโดดซิกแซก โอเคผมลองแย่แย่แย่เอาครับแย่แย่ แย่ตัวนี้ก่อน ถ้าเขาทิ่มผมจะได้ทางเม็ดไม่ทิ่ม อืมรู้งานเจาะหน้าคุณดีกว่า เอาไงทิ่มไหม ไม่ทิ่มจริงเหรอ ไม่ทิ่ม อืมอ่ะซ้อนซ้อนไม่ทิ่มเดี๋ยวอย่าเพิ่งซ้อนไม่ได้ซ้อนมาเขาก็โดดลงมาได้ เรือมาอีกลำแล้วกัน เอาหนีไปตานั้นเว้ย อ่ะเอางี้เลยแล้วกันเอาเม็ดเดินเลย ให้ที่มาเอาเม็ดเอาเม็ดแรกเลยแล้วกัน ไปครับมากิน อือฮึ อือฮึ เอ้าหนีไปตัวนู้นซ้อนหน่อยดีกว่าซ้อนหน่อย ทำวิธีซ้อนนะครับซ้อนมาซ้อนครับซ้อน ม้าหนีไหม ม้าโดดเปล่า ม้าโดดนะครับ อืม ปรับม้านิดนึงท่านผู้ชม เผื่อม้าตัวนี้ตายไปจะได้มีม้าตัวสำรองขึ้นมา จะทำอะไรวะ ไปม้าไปอีกตัวหนึ่ง เฮ้ย อืมทำอะไรอ่ะ อืมซ้อนหน่อยเลยแล้วกันท่านผู้ชมตูม บังคับแหละกินมาเร็วบังคับ กินนะครับ ทำอะไรอ่ะจะไปกินเบี้ยตัวนู้นเหรอ มาไปอีกตัวครับ เฮ้ยหนีใหญ่เลยเว้ย อืม ถ้าเราทิมเนี่ยเขากินแน่เลยใช่ไหมท่านผู้ชม ไป ถอยดีกว่า เราจะได้เอาเรือขึ้นไปได้นะครับ โคนเขาไหลจริงๆด้วยไปครับน้องม้าไป กินเรือตัวนู้น ทำอะไรอ่ะไม่จะทำอะไร เขาจะทำอะไรวันนี้อ่ะ กินเบี้ยหน่อยดีกว่ามากินเบี้ย อือฮึ กินเบี้ยตัวนั้นไม่ได้ ถ้าอย่างงั้น อ๋อแต่เขากินตัวนี้ได้เว้ย ครับนะท่านผู้ชมผมกระโดดขึ้นไปหนึ่งตาดีกว่า ปุ๊บอย่างงี้ เอ้าเราก็เรือก็หนีไปทางนู้น อืม ม้วนโคนหน่อยดีกว่า อ่ากินเว้ย คิดไว้แล้วว่าเขาต้องกินนะครับ เพราะว่าตัวหมากเขามันไอ้นั่นอยู่ อืม ไล่มานั่นเอง อืมทำอะไรเราไม่ได้ใช่ไหม ดันขึ้นไป แม่มันกดมาแล้วอีกเว้ย อืมไป ถอยครับ หนีไปตานู้นเลยหรือ อืม ต่อหมาไปเลยดีกว่า กินครับ โอ้เบียร์เขาเพียบเลย อือฮึ กระเถิบนิดนึงดีกว่า อืม ไปครับ ขึ้นไปหนึ่งตาครับป้องกันโดนลุก ไปครับ โอ้หนีวะ ไม่ได้เว้ย โอ้นี่แหละ ซ้อนเลยดีกว่ามา อืม เฮ้ยซ้อนมาซ้อนกลับเหรอ ต่อโคนไปเลยครับ จ่อหน้าคุณไว้ ป้องกันโดนทิมเบียร์นั่นเอง ดันโคนขึ้นไปครับ เฮ้ย ทำไรอ่ะ จะกินชองเหรอ จอครับ จอ อือฮึ โอเค อ่ะ ปรับมันตรงนี้นิดหนึ่ง ไม่ก็ตรงนั้น ตัวนี้ก็ไม่ อืม นะ ผมชักลงมานิดนึงดีกว่า ชักเรือลงมาครับ ชักเรือลงมา เผื่อเขาอยากจะทิ่มโคนใส่โคนผม ไปแล้ว ได้โอกาสต้องรีบทำเต็ม ไปครับ อ่า ดันขึ้นไปเลย จริงๆเมื่อกี้ถ้าเขาทิ่มเบี้ยลงมา ผมวุ่นวายแน่นอนท่านผู้ชม ดีที่เขาไม่ทิ่มนะครับ โอเค ป่ะ ผมซ้อนเลยแล้วกัน อือฮึ ไปครับ โคนขึ้น โอเค เขากินตัวนั้น จริงๆด้วยว่ะ อืม กินไปก่อนครับ ตัวที่หนึ่ง โอเค อือฮึ ถ้าผมกินเนี่ย เรือหายสองลำนะครับ อ่ะ ดันขึ้นไป เขารู้ว่าเขาอาจจะหงายนะ แต่ว่าเดี๋ยวผมเอาเรือกดขุน เขาจังหวะหนึ่งนะครับ แห่งแรกเลยเว้ย เฮ้ย เขาเดินพลาดหรือเปล่าเนี่ย เหมือนเขาจะเดินพลาดว่ะท่านผู้ชม อืม เอาไงครับ กิน เรือหายสองลำ กินกระบอย ขอบคุณครับ